10:04ครับวันอาทิตย์ งานวันอาทิตย์ครับ คนอื่นเขาหยุดกัน ผมยังต้องทำงาน เหมือนเจ้าของบริษัทเลย เหมือนจะรวย แต่ทำไมไม่รวยก็ไม่รู้ ทำเยอะเกินไปหรือเปล่า ต้องหยุดไปเที่ยวบ้างแล้วล่ะ วิ่งขึ้นสะพานภูมิพลตอนเช้าๆครับ วันนี้เขาว่าฝุ่น PM เยอะมากนะครับฝุ่นละเอียด แต่ลมก็แรงนะครับวันนี้มีลม อุณหภูมิ 25 องศาครับ เช้านี้ แต่เราอยู่ในโลกนี้ที่มันมีฝุ่นมีมลพิษอยู่แล้วแหละครับ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ต้องปรับตัวให้ได้ครับถ้าจะกลัวขนาดนั้นคงต้องย้ายไปอยู่ดาวอังคารหรือไม่ก็ดวงจันทร์แล้วล่ะครับ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าโลกเราแล้ว โลกคือดาวดวงเดียวที่มีชีวิตเกิดมา ดาวดวงอื่นไม่ขึ้นแม้รา เบิ่งตามองโลกให้ดี จักรวาลนี้มีดาวสีฟ้าดวงเดียวครับที่มีสิ่งมีชีวิตก็คือโลกของเรา นอกนั้นมีแต่ดาวแดง แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเลย เราเป็นวัตถุชนิดเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยนะครับ มันจะฝุ่นจะควันจะหนาวจะร้อนอะไรเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ครับ เพราะว่า ดาวดวงอื่นสภาพภูมิอากาศไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ถึงจะอยู่อาศัยได้ คุณจะเดินทางไปยังไงครับใช้เวลาเดินทางกว่าจะไปถึงดวงดาวคุณก็แก่ตายแล้ว เดินทางกันเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะต้องไปหาโลกใหม่ ดาวดวงใหม่เพื่อจะอาศัยอยู่แล้วครับคุณรักษาดวงดาวที่คุณอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นก็พอละ เอาเงินงบประมาณมหาศาลที่ทุ่มลงไปเพื่อพัฒนายานอวกาศที่จะไปดาวดวงอื่น เอามาพัฒนาโลกที่เราอยู่นี่ไม่ดีกว่าหรอครับ ทำยังไงให้มันอากาศดี ทำยังไงให้มันคงอยู่ ไม่เสื่อมสลายไว ดีกว่าจะเอาเงินไปทุ่ม สร้างยานอวกาศ ที่จะเดินทางไปดาวดวงอื่น ให้ใช้เวลาน้อยลง แล้วคุณคิดว่าคุณจะนั่งยานนั้นไปได้เหรอ ขนาดมนุษย์อวกาศ นักบินอวกาศที่จะไปกับยานได้ต้องฝึกฝนร่างกายจะต้องแข็งแรง คนบนโลกนี้มีเป็นล้านๆยังมีนักบินอวกาศที่ไปได้ไม่กี่คนเองไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปได้นะครับ ไอ้ที่มีอยู่ไม่รักษา แต่จะเตียกจะเกียก ตะเกียกตะกายหาที่จะไปที่อื่น ไม่เข้าใจมนุษย์โลกเลย โม้ว่าจะสร้างยานอวกาศภายใน3 ปี 4 ปี มึงดูแลแม่น้ำอย่าให้มีขยะอย่าให้มีมลพิษก่อนได้ไหม ดูแลอากาศอย่าให้มันมีฝุ่นก่อนได้ไหม ทำยังไง ไม่ให้ฝุ่นละออง ขนาดเล็กมันเยอะขนาดนี้ให้มันเป็นพิษกับร่างกายคน ทำยังไงน้ำในแม่น้ำลำคลองจะไม่มีสารปนเปื้อนถึงจะ สะอาดขึ้น ทำยังไงน้ำประปาจะ สะอาดกินได้ ดื่มได้อย่างปลอดภัย ทำยังไงอากาศถึงจะหายใจได้ โดยปลอดภัยไม่ต้องใส่หน้ากากอันนี้ก่อนดีไหม ก่อนที่จะไปสร้างยานอวกาศ ดาวดวงอื่น คุณแค่ถอดหน้ากากออกคุณก็ตายแล้ว มีดาวโลกแค่นั้นเองที่อยู่ได้แบบไม่ต้องใส่อะไรก็อยู่ได้ ยังจะดิ้นรนไป ดาวดวงอื่น ไม่เข้าใจมนุษย์ขี้เหม็นจริงๆเลย โลกคือดาวดวงเดียวที่มีชีวิตเกิดมา ดาวดวงอื่นไม่ขึ้นแม้รา เบิ่งตามองโลกให้ดี เช้าวันอาทิตย์ครับ ชีวิตติดงาน ลุยลุยลุยกันไปครับพี่น้อง ตราบใดที่ยังมีลมหายใจหมดลมเมื่อไหร่เขาก็ไปเผาทิ้ง หรือไม่ก็ไป ขุดหลุมกลบ ไม่ได้เป็นประโยชน์เท่าซากหมูซากหมาเลยอันนั้นยังไปเป็นปุ๋ยต้นมะม่วงได้ คนนี้เก็บไว้เกิน 2-3 วันเขาก็ไม่เอาละ